ฮ่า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  โอเค <laughs> ฮัลโหลได้ยินไหมครับ ไลฟ์ไม่ขึ้นหรอ ผมขึ้นไลฟ์แล้วนะ ได้ยินใช่ไหม คือแบบ เออแบบคุณต้องคุณคุณต้องดูไลฟ์ผมแหละ เออ ถึงจะรู้ว่าผมพูดอะไร คือคุณต้องดูไลฟ์ผมแหละ คุณถึงจะรู้ว่าผมพูดอะไรอะ อยากไลฟ์ เว้ย แน่นอนดิ ผมก็ต้องอยู่ในดีสถึงผมถึงจะรู้ว่าคุณพูดอะไรไง ใช่ ฮะ หึ เศร้าอะไรอะ เศร้าอะไรอะ เดี๋ยวคุณต้องเห็นก็รอบนี้แหละ คุณต้องเห็นนะคุณต้องเห็นก็รอบนี้แหละ ผมไม่ได้พูดเมื่อกี้อะ หรือจะปิดไลฟ์ดี หรือ ฮะ หรือจะปิด หรือจะปิดไลฟ์ดี แต่ว่า แต่ว่ามันดีเลยขนาดได้เลยเหรอ มันดีเลยขนาดได้เลยเหรอ โอ้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ ดีเลยเหรอ ไก่ จริงเหรอ
ไก่ว่ะ
โห ดีเลยนานขนาดนั้นเลยเหรอ ดีเลยนานขนาดนั้นเลยเหรอ
สิบ
10 วิเหรอพี่
สิบประมาณสิบสิบสิบไป 20
สิบวิถึง สิบสิบวิถึง20สวัสดีครับ แต่พี่ชายผมบอกว่าสิบวิ นั่นสิ
เฮ้ย พูดอย่างนี้ได้ไง เองพูดอย่างนี้กับข้าได้อย่างไร
เฮ้ย ดูพิมพ์ดิ
ไม่อะไร
ไก่ไก่ เดี๋ยว เดี๋ยวมึงโดน เวน เดี๋ยวเวนไอ้เหี้ย ให้คุณหลามเป็นให้คุณหลามเป็นเออเป็นแอดมินมาอะ คุณหลามแบนแบนมันเลย
เงียบยี่กระรอก กระรอกกาแฟ ของจริงด้วยตัวอะไร
โอ้โหแบนแบนหนึ่งใช่ปะ โอ้พี่ พี่อย่ามาปั่นไลฟ์พี่
ทำไม
พี่ดูพี่ไม่อายเขาเหรอคนดูตั้งสองสามคนอะ
ใช่ไง
โอ้โห กำลัง กำลังทดสอบอยู่ครับใจเย็นๆเด้อ
ผมที่สามตามันดวงใจผมที่สามตามันดวงใจ
สวัสดีครับเออสามคนสามคนมาจากไหนอะผมอยากจะรู้ คนดูมันสองคนไม่ใช่เหรอคุณหลาม อืมมี ใช่ก็มีคุณกับพี่ นั่นไง ผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเป็นใครอีกคนนึงไง <laughs> ผมก็เลยถาม เป็นเอ้ยเป็นลุงบิลลี่หรือเปล่าสวัสดีครับลุงบิลลี่หรือเปล่านะไม่งั้นก็ป้าผมอะ สองคนนี้แหละ เข้าเกมกับ หรือเราจะปิดไลฟ์ดีทุกคน หรือเราจะปิดไลฟ์ดี คุณลากันสนับสนุนไลฟ์ปิดไลฟ์แล้วอัดคลิป เอาเหรอคะ อุ้ยคุณต้องช่วยโหวตสีคุณลากัน คุณเป็นหนึ่งในคนดู เออ เราปิดไลฟ์แล้วปิดไลฟ์อะอัดคลิปกันดีกว่าทุกคน ไลฟ์แค่9 นาทีถามจริงจะไลฟ์ทำไม งงกับตัวเองมาก
เออมึงจะไลฟ์มึงจะลงมาทำไมอะ
ลง ลงไม่รู้ วันนี้ต้องคือเราต้องลงไลฟ์นะครับทุกคนเพราะไลฟ์แม่งดีเลยชิบหายเลย ดีเลยแบบดีเลยอะ
อย่าลงลงทำไม ต้องการคำที่กูพูดกูพิมพ์ได้อะกูไม่ให้มึงลงไว้
<laughs> พี่ชายผมบอกว่าถ้าเกิดมึงอ่านคำที่กูอันนี้ได้กูไม่ให้มึงลงไลฟ์พี่ชายผมบอกอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าต้องไหนได้กูจะให้มึงกูจะให้ลงไว้ เนี่ยเอาตาม
ไหนอะมึงพูดว่าอะไรนะลงไลฟ์ มึงจะให้ลงไลฟ์เหรอถ้าเกิดกูอ่านได้ วะ ไอ้เหี้ย หาไม่เจอ
พิมพ์ไปแล้ว
แชทไหลเร็ว
พิมพ์มันยากเลย
เฮ้ยเขาพิมพ์อะไรอะผมไม่เห็น ใช่แล้วชาติไหนจะได้ลงก็กูไม่สนใจมึงหรอก10 นาทีกูลงไลฟ์จบแค่นั้น
ไม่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 มึงทำแบบนี้ไม่ได้
เห็นมันได้
ไม่ได
มัน้ได้ อ่าทุกคนนะคะวันนี้ขอลงไลฟ์ขอไปเล่นกับคู่โลก่อนนะคะทุกคน
ไม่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  อ่าน อ่านให้ได้ก่อนแล้วค่อยลง
วันนี้ก็ วันนี้วันนี้ก็แค่นี้นะคะทุกคนไว้เจอกันนะคะไลฟ์แค่11
ไป
นาทีไลฟ์พอได้ไลฟ์แล้วก็ถาเกิด
ไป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 ้ไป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  ไป
คือค่อยมาไลฟ์อะเล่นโลเสร็จแล้วผมไลฟ์ เล่นโลเสร็จไลฟ์เล่นเกมต่อ
ไป
อย่างเงี้ย ไอ้แค่นี้ครับลงไลฟ์ก่อนค่อยมาดูตอนผมเล่นเกมนะ
หาที่ออก
ค่อยไปจอยเกมกันนะคะทุกคนจอยเกม จอยเกมตอนผมไลฟ์นะคะทุกคนเพราะว่าผมไปละหายตัวครับ รักทุกคนนะครับ คนที่มาดูจุ๊บมา อืม See you later เหล่าผีน้อยของยู สิ้นสุดเลย